สงครามมิติราชัน เล่มที่ 2 บทที่ 5-1 บนจอภาพมีเอเลี่ยน2ตัวกำลังวิ่งไปตามเส้นทางที่ส่วนคาดการไว้ เอเลี่ยนที่เพิ่งเกิดใหม่อีก4ตัวก็ตามมาด้วยเช่นกัน ขณะนี้ทุกคนกำลังจดจ่ออยู่กับแผงหน้าจอภาพ ถึงแม้ว่าพวกเขาตัดสินใจที่จะไปตามทางของตัวเอง แม้ว่าเอเลี่ยนจะไม่ได้มาจาก ไปทั้งหมด แต่มันก็เกี่ยวข้องกับอัตราการอยู่รอดของพวกเขา ดังนั้นจึงจดจ่อกับจอภาพอย่างจริงจัง ตัวสุดท้ายมันหายไปไหน อีกตัวอยู่ไหน อีกตัว ส่วนพึมพำกับตัวเองด้วยความสับสน แล้วหันกลับมาด้วยใบหน้าที่ซีดเผือก พร้อมกับเม็ดเหงื่อที่ผุดขึ้นมาจากหน้าผากของเขา จู่ๆหลานก็พูดขึ้นมาว่า ในพล็อตเดิมมีตัวละครเพียง7ตัว หุ่นยนต์1ตัว กับมนุษย์อีก6คน ตอนที่นายนับจำนวนเอเลี่ยน นายได้บวกตัวละครหลักเข้าไปด้วยหรือเปล่า นี่แค่หนังเรื่องแรก ส่วนตระหนักได้ในทันที เขารีบกดบางปุ่มบนแผงควบคุมบนจอภาพ ผนังหลายบานเริ่มเคลื่อนตัวลง เพื่อปิดกั้นการเคลื่อนไหวของเอเลี่ยน พวกมันถูกบังคับให้วิ่งไปยังทิศทางอื่น เอเลี่ยนค่อยๆ ถูกบีบเส้นทางให้อยู่ห่างออกไป ตรงมุมผนัง แล้วมันก็ถูกขังติดอยู่ภายในนั้น ตอนนี้เส้นทางไปยังคลังอาวุธได้ถูกเคลียร์เรียบร้อยแล้ว ทั้ง6คนสูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ เจิงเอ่ยถามหลาน เมื่อกี้คุณพูดว่าไงนะ มีเอเลี่ยน หายไป ทำไมสวนถึงเอาผนังลง ผนังที่คุณพูดถึงหนังเรื่องแรก หลันหัวเราะ เพราะหนังภาคแรกตัวละครหลักตายหมดนะสิ เขาคงเพิ่งคิดได้ แล้วถ้าราชินีถูกฆ่าตาย แล้วนายคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวที่1 2 3 หรือ 4 งั้นเหรอ คิดว่าพวกมันจะอยู่เฉยๆงั้นเหรอ เป็นไปได้ว่าเรากำลังเผชิญหน้ากับเอเลี่ยน5ตัว ราชินี1ตัว เพราะอีกตัวที่ถูกนายฆ่าตายไปแล้ว อีก3ตัวอยู่ในกับดัก แล้วอีก1ตัวมันหายไปไหน เจิงคิดอยู่ชั่วครู่ แล้วถ้าตัวละครหลักของหนังเรื่องนี้ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ ถ้ามีเอเลี่ยนอยู่ถัดจากห้องเบอร์15ลงไปล่ะ เสียงของส่วนดังมาจากด้านข้าง นี่เป็นข้อสันนิษฐานของความน่าจะเป็นภายใต้สถานการณ์ต่างๆ ผมมักจะเลือกทางที่เป็นไปได้สูงสุด ตราบใดที่มันมีโอกาสสำเร็จสูงกว่า 50% ผมก็ถือว่าคุ้มค่าที่จะลอง เจิงเสยะยิ้มอย่างดูถูก แม้ว่ามันจะหมายถึงนายต้องเสี่ยงชีวิตนะเหรอ นายจะรับได้อย่างนั้นเหรอ กับการที่ถูกซุ่มโจมตีจากเอเลี่ยนที่ซ่อนตัวอยู่ ส่วนตอบจากอย่างใจเย็น ใช่ ถึงต้องเสี่ยงชีวิตก็ตาม ผมก็จะเลือกทางที่เป็นไปได้สูงสุดเสมอ ที่นายพูดถึงชีวิตของผม แบบนี้ ตอนนี้นายวางแผนที่จะแยกกลุ่มใช่ไหม เจิงพยักหน้า ใช่ ฉันทนอยู่ข้างเดียวกับนายไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ถ้าเกิดฉันบาดเจ็บขึ้นมา นายคงคิดว่าฉันเป็นตัวถ่วง แทนที่ฉันจะตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้น ฉันเลือกเชื่อใจพลังของตัวเองดีกว่า ฉันไม่ไว้ใจนาย เหมือนอย่างที่แคปปาเคยพูด ว่าไม่สามารถเชื่อใจนายได้ อย่างนั้นเหรอ ส่วนหันมองรอบๆ โชคร้ายนะ ผมเคยพูดว่าผมจะตัดคนที่ไร้ประโยชน์ต่อทีม เช่นเดียวกับคำถามเรื่องความน่าจะเป็น เขาเป็นคนที่ไร้ประโยชน์ แล้วเขาล้มเหลวในการทดสอบของผม ผมทำทุกอย่างเท่าที่จะทำกับเขาได้แล้ว ผมพยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อช่วยเพื่อนร่วมทีม ผมยอมรับทราบว่า ผมคิดหาวิธีเพื่อจะทำให้คนส่วนใหญ่ได้อยู่รอด เจิงพูดว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าฉันกำลังติดอยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวัง ด้วยความน่าจะเป็นของนาย ถ้าโอกาสที่จะช่วยฉันต่ำ แต่ก็ยังคงพอมีโอกาสอยู่บ้าง นายจะทำยังไง ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ถ้าชีวิตของนายสำคัญมาก ผมก็จะช่วยนาย ไม่ว่าจะเสียเท่าไหร่ก็ตาม กลับกัน ถ้านายทำให้ทีมต้องตกอยู่ในสถานการณ์อันตราย ผมก็จะทิ้งคุณ อย่างนั้นเหรอ เจิงนิ่งเงียบอยู่ครู่หนึ่ง พร้อมพูดขึ้นอย่างเยือกเย็นว่า ใช่ ฉันคิดว่าวิธีของนายอาจจะเหมาะแค่กับนายเท่านั้น ฉันรับไม่ได้กับวิธีพวกนี้ มันทำให้ฉันรู้สึกเสียวสันหลัง อย่ามาใช้วิธีชั่วๆ โดยเอาความปลอดภัยของทีมมาอ้าง เพราะจริงๆ แล้วนายก็แค่อยากให้ตัวเองปลอดภัยเท่านั้น นายไม่คิดว่ามันสกปรกไปหน่อยเหรอ ที่หลอกพวกเราด้วยวิธีแบบนี้ นายเก็บเอาไว้ใช้กับทีมของนายเถอะ แล้วถ้าทีมอยากให้นายเสียสละตัวเองล่ะ นายจะทำยังไง นายได้คิดเผื่อไว้หรือเปล่า นายคงอาจจะคิดถึงทุกคน แล้วก็ใช้ทุกวิถีทางเพื่อหาคนมาแทนนาย ส่วนยิ้ม แล้วถ้าเป็นนายล่ะ นายจะทำยังไง เจิงกำลังรวบรวมเก้าอี้ทั้งหมดที่อยู่ในห้องนี้ เขาตอบโดยไม่หันหน้ากลับไปมอง ในตอนแรกฉันก็เห็นด้วยกับสิ่งที่นายพูด เรื่องที่สมาชิกทุกคนในทีมควรมีส่วนร่วม ซึ่งแม้แต่ตัวฉันเองก็ไม่เลือกปกป้องเจ้าสามอันธพาลนั้นเหมือนกัน ดังนั้นฉันจึงค่อนข้างระวังในการเลือกคบเพื่อน แต่เมื่อฉันยอมรับในตัวพวกเขาแล้ว ฉันจะไม่มีวันหมดศรัทธาในตัวพวกเขาอย่างเด็ดขาด มันคือวิธีเดียวในการมอบความไว้วางใจภายในทีม คนอย่างนายชอบใช้คนอื่นเป็นเครื่องมือ ถึงแม้เราจะมีชีวิตรอด แต่คงมีแค่นายเพียงคนเดียวที่ปลอดภัยอย่างสมบูรณ์โดยไร้ความเสี่ยงใดๆ ฉันเลยไม่คิดจะอยู่กับนายต่อ แล้วทั้งสองก็ไม่พูดอะไรกันอีก ครึ่งชั่วโมงต่อมา ส่วนซีโลและแคปปาเดินออกจากห้องไปก่อน เจียและหลานพูด มองดูเจิงทำลายเก้าอี้เหล่านั้น เจียจับตัวเขาไว้ ทำให้เขาหายบ้าสักที คนอย่างเขาไม่น่าปล่อยตัวเองให้คลุ้มคลั่งแบบนี้ เจิงหัวเราะอย่างขมขื่น ฉันไม่ได้บ้า ฉันแค่กำลังเตรียมอาวุธ นายพูดถูกเรื่องตัวถ่วง ฉันก็เลยหาวิธีต่อสู้ในแบบของฉัน เจียกับหลานต่างมองหน้ากัน หลังจากที่เจิงพังเก้าอี้เพื่อเอาท่อนเหล็ก เขาก็เริ่มบิดท่อนเหล็กจนกลายเป็นเกลียว รู้ไหมว่าทำไม ฉันถึงอยากอยู่ให้ห่างจากพวกเขานัก จู่ๆ เจิงก็พูดกับทั้งสองคนด้วยรอยยิ้ม เพราะฉันรู้สึกสังหรณ์ไม่ดีถึงบางอย่างที่ซ่อนตัวอยู่ในห้องเบอร์ 15 รอให้เราได้เข้าใกล้มันอีกหน่อย แต่ฉันไม่บอกพวกนั้นหรอก ปล่อยให้พวกมันออกมา ในเมื่อพวกนั้นคิดว่ามีอำนาจเหนือกว่าคนอื่นๆ ส่วนคนที่อ่อนแอก็ต้องก้มหน้ายอมรับกับความพ่ายแพ้ไป ตอนอยู่ที่บริษัท ฉันอยู่ในตำแหน่งผู้จัดการ ทำให้ฉันรู้ดีว่าการทำงานเป็นทีมมันสำคัญมากแค่ไหน ไม่มีใครที่ไร้ประโยชน์อย่างแท้จริง พวกนายรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงปกป้องสัวอี้ เพราะผมอยากรับเขาเข้ากลุ่มของเรา ถ้าเขาได้เข้ากลุ่มของเรา แล้วเมื่อถึงสถานการณ์บีบคั้น ที่เขาต้องยอมสละชีวิตตัวเอง เขาจะทำเพื่อช่วยกลุ่ม เพื่อคนที่เขาไว้ใจ หลังจากที่พูดจบ จึงปาแท่งเหล็กที่ถูกบิดเป็นเกลียวไปที่ผนัง มันเจาะทะลุเข้าไปในผนัง จนเกือบมิดด้าม เหลือเพียงแค่ด้ามโผล่ออกมาให้เห็นนั้น มีความยาวเพียงแค่นิ้วก้อยเท่านั้น พลังนี้ทำให้ทั้งเจียและหลันรู้สึกตะลึงกับมัน จึงดึงแท่งเหล็กออกมาจากผนัง แล้วเขาก็พูดต่อ ฉันรู้ว่าวิธีของเขาอาจจะถูกต้อง แต่ถ้าเชื่อฉันแล้วเผชิญหน้ากับความหวาดกลัวนั้นด้วยกัน เขาก็มีวิธีของเขา และฉันก็มีวิธีสู้ในแบบของฉัน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น พวกเราทุกคนต้องรอด ขณะที่พูดอยู่นั้น เขาปาแท่งเหล็กอีกครั้ง และในครั้งนี้ปรากฏเป็นรอยหลุมโบอยู่บนผนัง